กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Mother&Care Talks นะคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับคุณหมอมีชัยอินวูดค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เราจะมีแขกรับเชิญเพิ่มขึ้นอีก 2 ท่านค่ะนะคะเป็นคุณแม่นกนะคะ คุณนันทพัฒน์จิตพิสุทธิ์ค่ะ แล้วก็น้องแคนดี้ เรามาฟังดูประสบการณ์ในเรื่องของการออกกำลังกายของครอบครัวนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คนไหนชื่อหนูน้อยแคนดี้ลูก แคนดี้แคนดี้อายุเท่าไหร่ลูก อายุ2 ขวบอะลูก
3 ขวบแล้วค่ะ
นะ 3 ขวบนะคะเป็น3
ค่ะ
ขวบที่น่ารักมากเลย วันนี้มาในชุดแดงนะคะ คุยกันสักนิดหนึ่งค่ะ คุณนกลูกคนเดียวใช่ไหมคะ
ลูกคนเดียวค่ะ
ค่ะ คุณนกเองเป็นคนออกกำลังกายไหมคะ
ปกติก่อนท้องก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วอะค่ะ
เล่นอะไรคะ
จะชอบเล่นโยคะ
เล่นโยคะ
ค่ะ
ชอบเล่นโยคะนะคะ แล้วพอมาถึงลูก
มาถึงลูกก็เริ่มตั้งแต่ตอนท้อง
นะคะ
ตอนท้องเราก็จะเล่นโยคะง่ายๆสำหรับคนท้อง
ค่ะ
แล้วพอลูกเกิดมาเราก็จะทำโยคะเด็กให้
ค่ะ
ก็ทำตาม 5 ขั้นตอนแบบที่เขาไว้ทำตามหนังสือนะคะ อ่านเอาโดยการลูบท้องเอย
ค่ะ
แล้วก็นวดแขนนวดขา
ค่ะ
พอเขาโตขึ้นเราก็ปล่อยให้เขาทำตามที่เราทำอะค่ะ โดยสอนท่าง่ายๆให้เขา
ค่ะ ค่ะ การเล่นโยคะนี่มีประโยชน์ยังไงคะคุณหมอ
ก็จริงๆแล้วการเล่นโยคะเนี่ยมีประโยชน์อยู่ หลักๆ2อย่าง
ค่ะ
นะครับอันที่1เป็นเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
อ่า
เป็นการที่ทำให้กล้ามเนื้อที่เราใช้มาทั้งวันที่มันหดตัวเนี่ย
ค่ะ
คือกล้ามเนื้อคนเนี่ยมันหดตัวได้อย่างเดียวมันคลายตัวไม่ได้
อ่า ค่ะ
นะครับ เขาถึงสร้างกล้ามเนื้อให้มีตรงข้ามกัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างถ้าเป็นที่แขนเนี่ยกล้ามเนื้อข้างหน้าไบเซปมันหดตัวได้อย่างเดียวแขนก็ยกแบบนี้
อืม อ่า
เวลาจะเอาแขนลงเนี่ยไบเซปไม่ทำงาน
ค่ะ
เขาไม่สามารถคลายตัวเองได้เขาจะมีกล้ามเนื้อไทรเซปข้างหลัง ที่หดตัวแล้วเอาแขนออก
อืม แล้วแขนออก
อันนี้พอใช้ไปมากๆเข้าการที่เขาหดตัวมากๆเนี่ยเวลาเขาคลายเขาคลายออกไม่หมด
ค่ะ
แล้วเลือดเส้นเลือดเส้นประสาทที่วิ่งผ่านกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีปัญหาถูกล็อก
ค่ะ
นะครับการเล่นโยคะเนี่ยอันหนึ่งก็คือมันจะไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ให้ อยู่ในสภาวะปกติ
ค่ะ
แล้วเลือดก็จะไหลเวียนดีขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่เล่นโยคะก็จะรู้สึกว่าเลือดลมดี
เลือดลมดี
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็เป็นเรื่องของการทรงตัว
ค่ะ
balance ที่เราพูดถึงที่ว่าเราต้องใช้ในการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับเพราะมันจะมีท่าที่เราจะต้อง ถ่ายน้ำหนักให้อยู่ในที่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะเข้าท่าไม่ได้
อืม
สองท่านี้นะครับแต่ทีนี้ การออกกำลังกายเมื่อกี้เราบอกว่าต้องมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของ basic ให้ครบใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะได้เรื่องของกล้ามเนื้อกับการไหลเวียนโลหิตที่ดีละ เราก็ยังขาดในเรื่องของ การไหลเวียนโลหิตที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ
หัวใจ
ที่เขาเรียกว่า cardio exercise
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำในระดับหนึ่งก็คือ
อืม
80% ของ maximum heart rate ที่เราพูดถึง
ค่ะ
นี่ก็กำลังไปว่ายน้ำอยู่
อ่า
เข้าทาง นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเฉพาะส่วน
ค่ะ ค่ะ
ที่เมื่อกี้เราบอกว่ามันจะต้องมีเทคนิคหรือว่ามีความสามารถเฉพาะส่วนในการเล่นกีฬา
ค่ะ
เราก็จะไปเข้าโรงยิมไปเล่นเวท นะครับก็
อืม
เราสังเกตว่านักกีฬาว่ายน้ำเนี่ยเราคิดว่า เวลาเราดูระดับโลกเนาะ
ค่ะ
ถอดเสื้อมาโอ้โหกล้ามเนื้อดีจริงๆจริงๆไม่ใช่ได้มาจากว่ายน้ำว่ายน้ำจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะได้กล้ามเนื้อเป็นบางส่วนแต่ว่า
อ่า
ปัญหาส่วนใหญ่คือกระดูกไม่ดีเพราะว่ากระดูกมันไม่ได้รับการกระแทก
ค่ะ
ไม่มีการกระตุ้นให้มันเจริญเติบโต
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ก็ว่ายน้ำอย่างเดียวไม่ได้
อืม
ปั่นจักรยานก็ยังไม่กระแทกนะจริงๆแล้วก็จะไปวิ่งเล่นเนี่ยมันจะมีการกระแทก
ค่ะ จะมีการกระแทกคือเด็กเล็กๆเหมาะ
ใช่เด็กเด็กเล็กไปถึงจนถึงประมาณ18 ปีเนี่ย
ค่ะ
กระดูกยังเจริญเติบโตอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะอยากให้ลูกสูงเนี่ย ก็ต้องให้กระดูกยาว
ค่ะ
กระดูกแขนยาวกระดูกขายาว ก็ จะต้องมีการกระแทกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องมีการ ไปวิ่งไปเดินหรือว่าไปเล่นกีฬาที่ต้องใช้ขา
ค่ะ
น้องเขาก็จะสูง
ว่ายน้ำนี่ว่ายน้ำทำให้สูงไหมคะ
ว่ายน้ำทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
แข็งแรง
แล้วก็หัวใจแข็งแรง
ค่ะ
จะไม่ทำให้สูง
ค่ะ
ปัญหาของบ้านเราก็คือนักว่ายน้ำเราเตี้ย
ใช่
เพราะว่าว่ายน้ำอย่างเดียว
ค่ะ
ว่ายน้ำอย่างเดียวจริงๆก็คือเช้ามาก็ไปว่ายน้ำไปเรียนเสร็จกลับมาก็ไปว่ายน้ำ
ค่ะเพราะฉะนั้นกีฬาที่ทำให้เราสูงมีอะไรบ้างคะ
กีฬาที่ทำให้เราสูงก็บาสเกตบอล
บาสเกตบอลคือขอให้ใช้
สูง เพราะมีการกระโดด
กระโดด
กระโดดแล้วก็กระแทกกระโดดแล้วก็กระแทก
ค่ะ
พวกนี้ก็จะสูงไม่ใช่คนสูงมาเล่นบาสนะ
พวกนักกีฬาที่ดู NBA ทั้งหลายเนี่ยเขาสูงเพราะ
นั่นคือเขาเล่นบาสเกตบอลมาแต่เด็กเขาเลยสูง
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าสูงอย่างเดียวแล้วกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องกระดูกกับข้อที่อาจจะหัก
ค่ะ อืม ค่ะ
ร้าวได้ นั่นก็มันก็ต้องไปด้วยกันนั้นสามข้อนี้ก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
flexibility เรื่องการ เหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยแล้วก็เรื่องของความแข็งแรงของหัวใจ
ค่ะ
แล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยต้องไปด้วยกัน
ค่ะ แล้วก็พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณนกเล่าให้ฟังว่าน้องเตรียมจะไปปั่นจักรยานละจักรยานนี่ช่วยเราละช่วยอะไรเราคะคุณหมอ
จักรยานก็ช่วยเรื่องของหัวใจเหมือนกัน
หัวใจเหมือนกัน
แต่ว่าจักรยานเนี่ยไม่มีการกระแทกเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
จักรยานเนี่ยเราจะให้เด็กเล็กๆกับคนอายุมากๆ
ค่ะ
ใช้ในการออกกำลังกายหัวใจ
ค่ะ
คนทั่วๆไป ก็จะ ได้เรื่องของหัวใจเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของกล้ามเนื้อก็จะได้แค่ขา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กที่กำลังโตเราก็จะให้เล่นเป็น เหมือนกับว่าเป็นการร่าเริงอะไรแบบนี้มากกว่า
อา
เป็นเขาเรียก recreation
สนุกสนานอา
ไม่ได้เอามาเสริมสร้างในเรื่องของความสูงมากนักนะครับแต่
ค่ะ
ก็ยังให้เล่นนะก็คือยัง
อืม
ให้เขาปั่นเพราะว่าอันที่หนึ่งคือเขาจะมีความสุขกับการที่เคลื่อนไหวที่เร็วขึ้นอันที่สองเขาก็จะได้เรื่องของการทรงตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าสอนเขาดีๆเขาจะมีในเรื่องของ awareness ภาษาฝรั่งเนาะก็คือเขาจะต้องรู้ว่าข้างหลังมีอะไรข้างๆมีอะไรเลี้ยวเมื่อไหร่ต้องจอดตรงไหนอะไรเงี้ย
อา ค่ะ
แล้วก็สอนเลยไปอีกก็จะเป็นเรื่องของกฎ
ค่ะ
กติกามารยาทกฎจราจรกฎอะไรแบบนี้
อา
ก็ได้ไปอีกระดับหนึ่ง
ก็เป็นการเรียนรู้หมดเลย
ใช่ซึ่งผมถึงบอกว่าถ้ามีเรื่องของกีฬาเข้ามาแล้วเนี่ยเรามักจะคิดว่าใช้แต่เฉพาะเรื่องของร่างกาย
ไม่ใช่
แต่จริงๆสมองก็ได้
มันมีทักษะชีวิตเยอะแยะ
แล้วมันก็คือ IQ EQ มาหมดเลย
มาหมดเลย
เราใช้มันเป็นเครื่องมือเฉย
ค่ะ ค่ะคุณนกสม่ำเสมอไหมคะสำหรับการพาน้องแคนดี้ไปออกกำลังกาย
ส่วนใหญ่คือจะพาไปทุกเสาร์อาทิตย์อะค่ะวันใดวันหนึ่งค่ะ
ทุกเสาร์อาทิตย์ ค่ะซึ่ง
ใช่
หนักไปทางโยคะวัยขนาดนี้ก็เหมาะ
ได้
เรื่องของโยคะ
ได้
อยากฝึกสมาธิเขาด้วยอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นเด็กไม่ค่อยอยู่เฉยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบอยากให้ทำอะไรที่มันช้าๆนิดนึงมันมีส่วนเกี่ยวไหมคะ
จริงๆแล้วในเรื่องของสมาธิมันไม่จำเป็นต้องช้า ไม่ช้าก็ได้ นะครับก็ผมเคยฝึกเด็กที่มีปัญหาเรื่องสมาธิสั้นเนี่ยเราใช้ลูกบอล ธรรมดา
ลูกบอล
หลายๆสีแล้วก็หลายๆขนาด อันนี้ถ้าลองโยนลูกบอลให้เขารับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าลูกบอลใหญ่รับง่าย ไม่ต้องใช้สมาธิมาก แล้วโยนกลับมา พอมันเริ่มลงเล็กลงไปเรื่อยๆความเร็วเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ความยากเพิ่มขึ้นสมาธิต้องเริ่มมา
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็แทนที่จะโยนให้รับเฉยๆก็เริ่มมีซ้ายบ้างขวาบ้างก็มีการเคลื่อนไหว
อา
แล้วก็ถ้าเกิดเขาสนุก ซึ่งคนที่จะทำให้เขาสนุกหรือไม่สนุกคือเรา
ค่ะ
นะครับก็ อยู่นาน
อืม
พอทำได้นานปั๊บสมาธิก็เริ่มมี
ค่ะ
เราก็ใช้อันนี้ไปฝึกด้วย
ค่ะ
ปิงปองอย่างเงี้ย
ปิงปองค่ะ
อันนี้ต้องมีสมาธิลูกเล็กๆแล้วเร็วใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีสมาธิเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาเล่นแล้วเขาสนุก ก็นำเข้าสู่การที่จะเล่นได้นานขึ้นแล้วก็สมาธิดีขึ้น
ค่ะ ทีนี้อย่างนี้ค่ะคุณหมอเราพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของการออกกำลังกายซึ่งคุณนกเองก็ปฏิบัติอยู่แล้วนะคะรู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไรดูแลตัวเองตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะแล้วก็มาดูแลน้องแคนดี้ด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องข้อห้ามกันบ้างมันมีข้อห้ามในเรื่องของการออกกำลังกายบ้างไหมคะ
มีครับก็เอาในเฉพาะของเด็กก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ของเด็กก่อนเลยก็อันที่หนึ่งคือว่าอย่าบังคับให้ลูกเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย
ค่ะ
พาเขาไปดู ในสิ่งที่เขาชอบ
อืม
นะครับในช่วงแรกมันจะเป็นเรื่องของการเลือกเป็น choice ใช่ไหมครับเหมือนเราไปช้อปปิ้งอ่ะถ้าบอกว่าต้องใส่เสื้อตัวนี้ปั๊บ
ค่ะ อา
ไม่ชอบ
ว่ายมันค่ะ
ใส่ไหมใส่แต่ไม่มีความสุข
อืม อืม
เดี๋ยวแสดงออกทางอื่นเป็นบางเด็กบางคนนี่ออกมาในทางอารมณ์ก้าวร้าว
ค่ะ
เก็บตัวไม่อยากไปไม่คุยมีนะครับก็ให้เขาเลือกดูอย่างของน้องแคนดี้เนี่ยมีแล้วว่าว่ายน้ำมีจักรยานมีโยคะ
ค่ะ
เขาอาจจะชอบอย่างเดียวก็ได้
อา
แต่ถามว่าถ้าเขา
เราต้องสังเกตดู
เราก็จะดูว่าเขาทำอะไรแล้วเขา happy ที่สุด
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เอานั้นให้เขาอย่าไปบอกว่าแม่เล่นโยคะน้องแคนดี้ต้องเล่นด้วย
อา
นะครับอันนี้ก็ ตราบใดที่คุณแม่ยังอยู่แล้วเล่นด้วยเนี่ยน้องก็จะเล่น
ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้แม่ไม่ไหวแล้วแม่ต้องเปลี่ยนท่าน้องไม่เล่นแล้ว
อืม
เพราะไม่ได้ชอบ อย่างเงี้ยนะครับ ข้อห้ามที่2คือว่าอย่าสอนลูกเอง
อา
นะครับคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเนี่ย พอพาลูกไปแล้วมีความผูกพันว่าต้องไปด้วยกันทุกครั้งแล้วก็ อ่านหนังสือมั่งหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมั่งแล้วก็มาสอนลูกเนี่ย
ค่ะ
คือกรณีอย่างพาราดอนมันหายากครับที่พ่อเป็นโค้ชด้วยแล้ว
อันนั้นเขามากับพรสวรรค์ค่ะ
อันนั้นเนี่ยคุณพ่อของพาราดอนเองก็ยังบอกเลยว่ากว่าจะได้พาราดอนเนี่ย
เขา
โดน พี่พาราดอนมา2คนแล้ว
อา
นะครับคนแรกก็เป็นแชมป์ประเทศไทยคนที่ 2เป็นแชมป์อาเซียน
อืม ค่ะ ค่ะ
กว่าจะมาเป็นแชมป์เอเชียเนี่ยก็คนที่3แล้วแต่ว่าสำหรับลูกเราเนี่ยถ้าเขาสนใจกีฬาจริงๆเนี่ยก็หาคนที่
ค่ะ
มีความชำนาญเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นนะเพราะตอนนี้วิทยาศาสตร์กีฬามันลึกเหลือเกินนะครับจะไปเรียนรู้หมดก็ไม่ได้ตัวอย่างก็มีว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเคยมีเด็กผู้หญิงเนี่ยครับอายุ6ขวบ 7ขวบเนี่ยคุณแม่ให้เล่นยิมนาสติก
ค่ะ อา
แล้วก็ให้เล่นท่ายากๆท่าเดียวท่าเดียวเพื่อที่จะเวลาไปแข่งจะได้ชนะ
อา จะ
เล่นจนกระดูกสะโพก
สึกเลย
สึกเลย
โอ้แก้ไขไม่ได้ด้วย
ซึ่งในเด็กเนี่ยทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
นะครับน้องคนนี้ก็จะจบด้วยการที่มีขาสั้นข้างหนึ่ง
อื
แทนที่จะเป็นประโยชน์ก็เป็นโทษ
ม
นะครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บางคนพาลูกไปเล่นกอล์ฟแต่เด็กนะครับก็ขับรถตามไปน้องตีกอล์ฟปุ๊บวิ่งเข้ามาเอากล้วยยัดปากปับเพราะว่าไปอ่านมาว่าถ้ากินกล้วยเราจะไม่เป็นตะคริว
นั่น
เนื่องจากโพแทสเซียมสูง
อ๋อ
แต่เจอมาแค่นั้นไง
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยมันวันละลูกก็พอแต่นี้18หลุม
ค่ะ 18ลูก
18คำ นักกอล์ฟเยาวชนเราตอนนี้เนี่ยกลมบล็อกกันไปหมด
ค่ะ อื
ไหนจะน้ำอีกไหนจะอะไรอีกเขาบอกว่าเสียน้ำเสียเกลือแร่ก็ซื้อเลยน้ำเกลือแร่แถมน้ำตาลไปด้วย
ม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยออกมาอิ่มแป้เลย
อืม
ทานอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เป็นข้อควรระวัง
ข้อควรระวัง
นะครับ ข้อห้ามข้อควรระวัง มีบังคับมีสอนเอง
สอนเอง
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่อย่าซีเรียสครับ
ค่ะ
อย่าไปอินกับลูก
ลูกไม่ได้ดั่งใจอา
ไม่ได้ดั่งใจมั่งละแข่งมาแพ้บ้างแหละ
ไม่ได้ ค่ะ
นะครับกลายเป็นว่าคนที่เครียดเป็นคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
นะครับลูกเขาสนุกของเขาเขาอาจจะได้แค่นี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขามีความสุข เราคิดถึง ไม่ได้คิดถึงการแข่งขัน เราคิดถึงประโยชน์ที่เขาได้รับในการเล่นกีฬา
ค่ะ
ต้องปรับมุมมองใหม่นิดนึง
อืมอืม
นะครับบางทีเราส่งลูกไปแข่งอยากจะได้เหรียญ
ค่ะ
นะครับออกมาลูกไม่ได้เหรียญแทนที่จะปลอบใจทำดีแล้วด่า
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นเอาไปซ้อมหนักกว่าเดิม
อืม
นะครับ ซ้อมหนักๆเล่นกีฬามากๆลูกไม่โต
ค่ะ
เพราะว่าพลังงานที่จะใช้ในการเติบโตของเด็กเนี่ย เอาไปเล่นกีฬาหมด
อืม
พอเขานอนด้วยไม่การไม่มีพลังงานไม่มีสารอาหารเหลือ เขาก็เหลือตัวแค่นั้น
ตัวแค่นั้น
แล้วก็จะมาหาผมมาหาหมอแล้วบอกว่าหมอคะลูกเตี้ย
ค่ะ คือในขณะเดียวกันเนี่ยมันประโยชน์ของกีฬามันก็มีแต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีความรู้ไม่ใช่เล่นอะไรก็ได้แล้วต้องดูความเหมาะของวัยของลูกด้วย
มี ใช่ อ่า
นะคะแม่เสียดายเวลามากเลยนะคะต้องให้คุณแม่นกนะคะฝากอะไรทางบ้านสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะพาน้องๆมาออกกำลังกายแล้วก็การที่ได้รับคำแนะนำจากคุณหมอไปนะคะก็คือเราอย่าออกกำลังกายเองนะคะ เราจะต้องมีผู้รู้มาสอนเราอีกทีหนึ่งเพื่อการออกกำลังกายที่ถูกต้องค่ะและเกิดผลประโยชน์แก่ลูกน้อยของเราค่ะ
ค่ะมาปิดท้ายที่คุณหมอสักนิดหนึ่งแล้วก็อยากให้คุณหมอสะท้อนด้วยสะท้อนภาพใหญ่ของบ้านเราด้วยเพราะว่าคุณหมอเองเนี่ย สัมผัสกับนักกีฬามามากมายแล้วก็มันก็มีช่วงแต่ละช่วงที่ มีการแข่งกีฬาระดับชาติแล้วก็นักกีฬาก็ได้เหรียญกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีกระแสของการเล่นนะคะอยู่ช่วงหนึ่งที่มีกอล์ฟ
อืม อืม
นะไทเกอร์วูดมีเทนนิสนะคะ นะเทนนิสนี่คือพาราดอนนะคะแล้วมันเกิดกระแสในการเล่นกีฬาแบบบางทีอาจจะไม่ได้ดูความสามารถของลูกอาจจะต้องฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
อืม ครับก็ ผมอยากจะฝากว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นกีฬาหรือไม่เล่นกีฬาเนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกนะครับมันเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่จะต้องแนะนำให้ลูกทำ นะครับเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมของลูก ในเรื่องของร่างกายจิตใจสังคมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตของเขาถ้าเราคิดแบบนี้แล้วเนี่ยเรื่องของการแข่งขันเอาไว้ก่อน นะครับจะตามกระแสไม่ตามกระแสไม่เป็นไร
ค่ะ
ตราบใดที่เรา รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำให้ลูกเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับถ้าอยากจะให้เขาเล่นเทนนิสตามพาราดอนก็เล่นครับถ้าลูกไม่ชอบก็เลิกครับ
ค่ะ อ่า
นะครับเพราะว่าเราลงทุนด้วยเงินไม่เยอะแต่ผลประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยมันจะได้รับตั้งแต่เขาเป็นเด็กไปจนถึงเขาอายุ 5 60 70 ไปเลย
อืม
นะเพราะการเตรียมร่างกายที่พร้อมตั้งแต่ตอนเขาเป็นเด็ก เนี่ยจะไปส่งผลสะท้อนตอนอายุมาก
ค่ะ
นะครับมันเป็นของขวัญ ให้ลูก เป็นสิ่งที่ควรจะทำให้ลูกเป็นส่วนหนึ่งของการเลี้ยงดูลูกไปเลย
ค่ะ
นะครับถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้ผมคิดว่า ประชากร ของไทยทั้งหมดเนี่ย
แข็งแรง
แล้วก็เราจะไม่ต้องมานั่งห่วงว่า อายุมากแล้วจะเป็นยังไง
อ่า
นะสังคมเราจะดีขึ้นไหม
ค่ะ
นะครับน้ำใจนักกีฬามีเมื่อไหร่ก็คงไม่ทะเลาะกัน
ค่ะ
นะครับหรือว่าหาวิธีทะเลาะกันอย่างอื่นที่เป็นการเล่นกีฬา นะครับ
แล้วคุณหมอก็ไม่ต้องมาเจอกับตัวเลขทำไมเด็กไทยออกกำลังกายน้อยลงใช่ไหมคะ <laughs>
ทำไมเบาหวานเพิ่มขึ้นทำไมเบาหวานเป็นในอายุเด็กขึ้นอะไรเงี้ยน่ากลัวครับ
ใช่ไหมคะ มันก็ตามกันมาหมดเลยนะคะมันเป็นเหมือนเป็นวัฏจักรเลย
ครับ
แหม่วันนี้สนุกเหลือเกินค่ะกับเรื่องราวของการออกกำลังกายแต่ว่าไม่ใช่สนุกอย่างเดียวนะคะเป็นสนุกที่มีสาระแล้วก็น่าจะเอาไปปรับใช้ในครอบครัวของคุณผู้ชมด้วยค่ะนะเอาการกีฬาไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณเถอะค่ะนะคะแต่ว่าเอาไปอยู่แบบมั่วๆไม่ได้นะคะต้องมีความรู้ด้วยค่ะนะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของดิฉันทั้งสองท่านค่ะขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็เราทั้ง3คนต้องลากันไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ